เอิ่ม นี่ไททันใช่ไหม ไททันหรือว่าตัวอะไรกันเนี่ย ผมดูไม่ออก
Everybody in the world, are you with me? It's too late to try to run. We run the city, it's my time, it's showtime. Held me down, now it's don't give a fuck time. It, it's go time, it's showtime. Sing it with me, everybody, let's go. 'Cause it's one, one, one for the money. It's two, 'cause two is for the show. It's three, three to get ready. Are you ready, motherfuckers? Are you ready? Let's go. 'Cause it's one, one.
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว map Attack on Titan และก็แหลกชิบหายเลย เป็นเพราะพื้นที่ผมมันนั้นมันเหลือน้อย map นี้ก็แค่เจ็ดเมกนะครับ ผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมารีวิว map สำหรับคนที่อยากจะเล่น map นี้ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นผมขอพาท่านผู้ชมมาทัวร์ map กันดีกว่า โอเค ตัวนี้ก็จะมีกำแพงนะครับ ในกำแพง นอกกำแพงพูดผิด นี่ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ ยาวชิบหายเลยแค่นี้อะไรวะ เดี๋ยวเอามามาว่าผมเคยเจอแป๊บนึงอะไรวะ ตรงไททันเอ่อหกเมตรนะครับ เพราะว่าผมก็ชอบ Attack on Titan เหมือนกัน ผมก็ดูการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ระหว่างนี้ผมก็ติดตามการ์ตูนเรื่องนี้มาอยู่ โอเค ก็สำหรับคนที่สร้างก็ผมขอชมเชยว่าผมขอชมเชยเลยนะครับว่าสัน เอ้ยอะไรวะ มานะสร้างจัง ก็เขาก็สร้างสวยนะครับเป็นไททันหกสิบเมตรเนี่ย หน้าตาแบบหน้าจิ้งจกคางคกไม่แดกอะไรประมาณนี้ครับ เราเล่นเขาก็สร้างสวยมาอยู่แล้ว ส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรงั้นผมจะใส่ไปแล้วกัน อ่า อู้ปืนใหญ่แรงชิบหายเลยสัตว์กูไปชด อ่าโอเคผมขอตัวอีกรอบหนึ่งนะครับ ใครที่อยากจะเล่นแบบนี้ก็เล่นได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์คลิปชั่นไว้ใต้คลิปนะครับ มันมันจะมีสามารถเล่นได้ทั้งเวอร์ชัน สิบห้าจุดหนึ่ง สิบห้าจุดสอง สิบห้าจุดสาม สิบห้าจุดสี่ สิบห้าจุดห้า ทุยเหี้ย โอเค เมื่อกี้โทษทีพูดผิด ก็ต้องขอจบคลิปไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ แล้วไปเจอกันคลิปหน้า You and I.